Please.
อ่าต่อไปนะคะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ นางสาวสุวรินทร์นินโคร์ต สุวรินทร์นินโคร์ต
นินโคต
Happy Happy birthday เชิญคุณครูปิยพรสุภกาค่ะ สิบ ธันวาคมนะคะ ปีต่อไม่บอก
เอาบักแดนแบบเขาดู
ตัวต่อตัวต่อไป ลำดับถัดไปนะคะ นางสาวทินัดดาเชื้อคำจันทร์ค่ะ สองหมื่น สอง
เลย
สองหมื่นบาทนะคะ เห็นเห็นเขียนไว้ตรงซองนะคะ ต่อไปค่ะวันที่สี่มกราค่ะ นางอุมาพร แม่เอาแม่แม่เอาแม่
มา
แม่ออนอุมาค่ะ
อ่ะให้คุณพ่อมอบให้
บุญญาพิทักษ์ค่ะ และสุดท้ายนะคะวันที่ ห้า มกราคมนะคะ คุณครูเจษฎาเซนโฮ
Happy birthday รางวัลเรายังไม่พอ มีต่อไปอีก อ่ะ รอบนี้ขอให้ครูอ้อยเลย ครูอ้อยเป็นผู้มอบ